สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับตุ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้ตุ๊กมีสาระน่ารู้ดีๆนำมาฝากค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ตุ๊กก็นำสาระน่ารู้มาฝากนะคะ ว่าฝนตกบ่อยนะคะ มี6โรคนะคะ ที่มักมากับหน้าฝน มีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โรคที่1นะคะ โรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะคะทำให้เราเป็นหวัดหรือเป็นไข้หวัดใหญ่ แล้วก็อาจเป็นโรคตาแดงด้วยค่ะ 2 โรคไข้เลือดออก เกิดจากยุงเป็นพาหะค่ะ ซึ่งทำให้แพร่พันธุ์ได้รวดเร็วมากในฤดูฝน 3 เกิดอาการท้องเสียเฉียบพลันนะคะ เกิดจากการที่เราทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้ออีโคไลนะคะ 4 ต่อมทอนซิลอักเสบค่ะ เกิดจากการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ เกิดจากระบบเชื้อไวรัส หรือเชื้อแบคทีเรียเป็นต้นค่ะ 5 นะคะ ผิวหนังอักเสบ ผิวหนังอักเสบนะคะ อาจจะเกิดขึ้นจากน้ำที่ขังตามพื้นนะคะ แล้วเราไปลุยหรือไปสัมผัสน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราได้ลุยหรือสัมผัสน้ำนะคะ ให้รีบล้างเท้าด้วยน้ำสะอาดนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นผิวหนังอักเสบค่ะ 6 นะคะ โรคฉี่หนูนะคะ โรคฉี่หนูนะคะ ก็จะมีน้ำนะคะ เป็นพาหะนำเชื้อนะคะ ตรงนี้นะคะ เราควรหลีกเลี่ยงที่ที่มีน้ำขังนะคะ เพราะตรงนี้อาจจะมีฉี่หนูปนเปื้อนได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่มีบาดแผลที่เท้านะคะ ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะคะตุ๊กก็นำสาระน่ารู้นะคะ เกี่ยวกับ 6 โรคนะคะ ที่สามารถเกิดขึ้นในช่วงที่ภาวะฝนตกแบบนี้นะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ได้รู้แล้วก็ได้ระมัดระวังนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ ช่วงนี้นะคะฝนตกบ่อยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ ไว้มีสาระดีๆนะคะ ตุ๊กจะนำมาฝากอีกค่ะ คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ